คลิปวิดีโอนี้มีชื่อว่าจุดล้นของภาพคืออะไร ซึ่งก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหา ผมอยากให้คุณตระหนักถึงประโยคนี้เอาไว้นะครับว่า ภาพที่ดีอาจจะไม่ใช่ภาพที่ถูกต้อง และภาพที่ถูกต้องก็อาจจะไม่ใช่ภาพที่ดีก็ได้ ซึ่งนั่นก็เป็นสิ่งที่เอาไว้ย้ำเตือนใจผมตลอดเวลาเวลาที่ผมจะตกแต่งภาพถ่ายนะครับว่า มันอาจจะเป็นภาพที่สมบูรณ์แบบ แต่ว่ามันบรรลุวัตถุประสงค์ของสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อสารออกมาหรืออย่างนั้นเองนะครับ จุดล้นก็มีได้2กรณีด้วยกัน ก็คือมืดสนิทจนไม่มีรายละเอียดอะไรครับกับอีกอันหนึ่งก็คือสว่างจนไม่มีรายละเอียดนั่นเอง เพราะว่าในการถ่ายทอดรายละเอียดในภาพนั้น ก็จะถ่ายทอดตั้งแต่จุดที่มืดที่สุดไปยังจุดที่สว่างที่สุด ซึ่งส่วนที่ล้นไม่ว่าจะเป็นทางซ้ายหรือทางขวานะครับ มันก็คือจุดล้นทั้งนั้น โดยที่ในโปรแกรม Lightroom Classic นั้น ส่วนของแผงควบคุม Histogram ให้คุณคลิกเปิดนะครับ เปิดหรือปิดนั่นเอง ถ้าไปคลิกซ้ำอีกที่หนึ่งมันก็คือปิด ในส่วนของแผงควบคุม Histogram ก็จะมีทั้งส่วนซ้ายบนกับขวาล่างนะครับ ข้อควรพิจารณาว่าคุณจะทำอย่างไรกับจุดล้นนั้น ก็มีประมาณ 2-3 ข้อด้วยกันที่ผมยกตัวอย่างมาให้คุณเอาไว้พิจารณา ข้อแรกก็คือไอ้จุดที่ล้นนะฮะ มันจำเป็นไหมที่จะต้องไปกู้กลับมา ถ้าคุณถ่าย หลอดไฟนีออนนะครับ การลดไฮไลท์ รายละเอียดของหลอดไฟนีออนทำไปเพื่ออะไรนะครับทำไปเพื่อจะดูไส้หลอดไฟหรือเปล่า ถ้ามันไม่มีความหมายอย่างนั้นคุณก็ไม่ต้องไปกู้มัน หรือถ้าคุณถ่ายภาพมาตอนกลางคืนนะครับ คุณอยากจะเปิดเงาขึ้นมาเพื่อให้เห็นอะไรในความมืดนั้นไหม เพราะว่าตอนกลางคืนมันก็เต็มไปด้วยสีดำอยู่แล้วครับ มันเป็นข้อพิจารณาที่ง่ายมากๆเลยที่ผมจะไม่ทำแบบนั้นคือจะไม่เปิดในส่วนที่เปิดไปแล้วมันก็ไม่ได้ประโยชน์ ไม่อย่างนั้นนะคุณก็จะได้ noise กลับมา กรณีที่คุณจะทำให้ภาพมืดสว่างขึ้น หรือคุณจะได้ภาพสีตุ่นๆ กรณีที่ภาพสว่างเกินแล้วคุณอยากจะดึงมาตั้งที่ตรงนั้นก็ไม่มีอะไรนะครับ อีกกรณีหนึ่งก็คือมีความสัมพันธ์กับภาพนะครับ ส่วนแรกคือไม่มีความสำคัญก็ไม่ต้องไปกู้มา แค่กำหนด set limit ส่วนสว่างส่วนมืดใหม่ แต่ถ้ามีล่ะ ถ้ามีเนี่ยคุณจะประคองข้อมูลหรือคุณภาพไฟล์เอาไว้ได้มากน้อยเพียงใดด้วยวิธีใดด้วยนะครับ เช่นผมอาจจะเลือกใช้ scale highlight หรือจะใช้ white ดีล่ะนะครับ ถ้ามันสว่างจ้าจัดๆเลย ผมอาจจะกำหนดโซนโดยใช้ scale white ก็ได้ หรือถ้ามันสว่างประมาณหนึ่งไม่ได้สว่างจ้าจนเกินไป ผมอาจจะเลือกใช้พิจารณาใช้ตัว highlight แทน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับเครื่องมือที่มีการคัดเลือกพื้นที่อย่างแม่นยำใช้ควบคู่ไปกับตัว masking tool ด้วย มันก็จะเป็นเรื่องดี หรือจะใช้ curve ก็ได้นะครับ อย่างที่ผมทำให้คุณเห็นในหน้าต่างเนี่ยนะครับ สำหรับแนวทางการแก้ไขนั้นก็ไม่มีอะไรหรอกนะครับ มีตั้งแต่การแก้ไขในส่วนที่หยาบๆหรือแก้ไขแบบโดนทั้งภาพ ยิ่งคุณใช้วิธีที่มีความละเอียดมากเท่าไหร่ก็ตามนะครับ งานคุณมันก็จะดูเนียนมากขึ้นไปด้วยเท่านั้นเอง นี่ก็เป็นข้อพิจารณานะครับ ว่าคุณจะแก้ไขปัญหาจุดล้นของภาพอย่างไรนะครับ